ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สาม กันยายน โดยโค้ชเทฟบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอ ผีประกาศเลยนะ เบอร์เสื้อแข่งขันใหม่ของฮอยรุน นัมเบอร์ สิบเอ็ด ทันที โดยทางแมนเชสเตอร์นะฮะประกาศหมายเลขเสื้อของบรรดานักเตะหน้าใหม่รัสมุสฮอยลุนจะใช้เบอร์ สิบเอ็ด ในช่วงซีซั่นนี้ โดยเว็บไซต์ของสโมสรแมนยูประกาศยืนยันหมายเลขของนักเตะหน้าใหม่อย่างฮอยรุน อัดไดบายินเดีย เซอร์คิโอ เบรกิลอน เว้นว่าแต่เพียงโซฟิยานอัปราบัชจะยืนหลังจากการลงทะเบียนให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยฮอยรุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กจะใส่เสื้อเบอร์ สิบเอ็ด ที่เพิ่งถูกถอดออกจากทางเวสันกรินวูดก่อนหน้าดาวรุ่งที่หมดอนาคตกับสโมสรไปแล้ว และก็ปล่อยให้เคตาเฟ่ยืมตัวไปใช้งานในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนบายินเดียเนี่ยจะเข้ามาสวมหมายเลขหนึ่งที่เคยเป็นของดาบิด เด เคอา ขณะที่ทางเลกิลอนเองแบ็กซ้ายที่ยืมมาจากทางทอตแนมฮอตสเปอร์จะใช้เบอร์ สิบห้า ที่เคยเป็นของมาเซลซาบิเซอร์กองกลางที่ยืมมาช่วงซีซั่นก่อนนะ ส่วนด้านจอห์นนี่อีเวนที่เซ็นสัญญาระยะสั้น หนึ่ง ปีนะฮะจะใส่เสื้อเบอร์ สามสิบห้า เหลือเพียงแค่อัปราบัตที่ยังไม่ได้มีการยืนยันเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แต่คาดกันว่าจะรับเสื้อหมายเลขสี่ไปครองนะนอกจากนี้แล้วทางอาริอันโดกานาโชปีกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาก็เปลี่ยนหมายเลขจากเสื้อ สี่สิบเก้า มาใช้เบอร์ สิบเจ็ด ที่ว่างลงหลังการย้ายออกไปของเฟร็ดในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมานกันดีครับ สุดเซอร์ไพรส์เลยนะ มาต้าลุยเจลีกเปิดตัวกับทางวิสเซลโกเบอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ โดยกันที่ทางวิสเซลโกเบสโมสรดังเจลีกเปิดตัวชวนมาต้ากองกลางตัวรุกชาวสเปนที่ย้ายมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว โดยมาต้าเนี่ยหมดสัญญากับทางกาลาตาสลายและก็กลายเป็นอิสระตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมา ดังนั้นจึงสามารถจะเซ็นสัญญากับทางวิสเซลโกเบสโมสรเจลีกญี่ปุ่นได้ แต่ว่าตลาดซื้อขายที่นี่จะปิดทำการไปแล้วก็ตามที โดยกองกลางในวัย สามสิบห้า ปีรายนี้ได้กล่าวในงานแถลงข่าว เปิดตัวพร้อมกับบาบรินเวสเซ กองกลางชาวฮังการี นักเตะใหม่อีกคนหนึ่งนะฮะของทางวิสเซลโกเบ บอกว่าสวัสดีทุกคน ก่อนอื่นเลยนะ ผมอยากจะขอบคุณท่านประธานชิฟู ผู้ในการกีฬานักครั้งนี้ และก็เจ้าของมิคิทานิ ซี อี โอ ของราคูเทน ที่มอบโอกาสนี้กับผม ผมให้ความสนใจที่ญี่ปุ่นมาโดยตลอดนะ และตอนนี้ผมก็มีความสุขจริงๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่แล้ว ผมหวังเอาไว้ว่าจะได้เล่นกับสโมสรแห่งนี้ ที่ซึ่งเพื่อนเก่าของผม อิเนสตากับทางบิยาเคยเล่นกันอยู่ที่นี่ ผมยังได้ยินเรื่องดีๆเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ และเมืองนี้จากนักเตะอย่างทางโบยาน และก็ซัมแปรเพื่อนของผมสำหรับทางมาต้าเองนั้นเลือกเสื้อหมายเลข หกสิบสี่ กับวิสเซลโกเบในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยสถานการณ์ปัจจุบันทีมของเฮดโค้ชทาคายุกิโยชิดะกำลังลุ้นแชมป์เจลีกอย่างเต็มตัวในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้ว เวลานี้อันดับสองของตารางคะแนนตามหลังโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเพียงแค่คะแนนเดียว แต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมในขณะนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าใครจะเป็นแชมป์ เรามาดูข่าวจอมมารกันดีครับอะไรยังไงบ้าไปแล้วต้องการ หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์เกลเซอร์เปลี่ยนใจไม่ขายแมนยูแบบหักดิบกันเลยทีเดียวนะโดยทางตระกูลเกลเซอร์เตรียมจะถอดสถานะของปีศาจแดงออกจากการขายสโมสรหลังไม่มีใครให้ราคาระดับ หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์ตามที่ตนต้องการนั้นโดยตระกูลเกลเซอร์เตรียมถอดแมนยูออกจากทางสถานการขายสโมสรแล้วหลังจากที่ไม่ได้รับข้อเสนอที่ต้องการตามการรายงานจากทางเดลิเมลเป็นเวลากว่า เก้า เดือนแล้วนับตั้งแต่ที่เกลเซอร์ประกาศขายทีมโดยมีการยื่นข้อเสนอการเทคโอเวอร์จากทางเซอร์จิม แรดคลิฟและก็ชิคยัสซิมบินฮามัดอัญชนีโดยก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าปลายหลังเนี่ยจะมีโอกาสมากที่สุดแล้วจากการให้ราคามากถึง หก ล้านปอนด์ทว่าล่าสุดนั้นกลายเป็นว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเลือกที่จะถอดสถานะของปีศาจแดงออกจากการขายสโมสรแล้วเนื่องจากเปลี่ยนใจมาวางแผนที่จะขายสโมสรอีกครั้งช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เพราะเชื่อว่าจะสามารถเรียกราคาในระดับ เจ็ดพัน ล้านปอนด์ไปถึง หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์ตามที่เขาต้องการได้ในขณะนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ทั้งนี้ตระกูลเกลเซอร์เข้ามาเป็นเจ้าของแมนยูตั้งแต่ปี สองพันห้า ขณะที่ในรายการนี้เปิดโอกาสให้กุนซืออย่างทางเอริกเทนฮากใช้เงินเสริมทัพตั้งแต่หน้าใหม่ไปมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์แล้วเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมมากันอีกครับ อะไรยังไงเหนื่อยใจแทนเทนฮากนะมองเจ็ดประจันบานแข้งใหม่แมนยูตลาดซัมเมอร์นี้ ความเห็นของเรานะครับผมต่อการเสริมทัพของแมนยูในตลาดรอบนี้โดยสรุปได้เลยนะว่าผู้เล่นทั้งหมดเจ็ดคนคือเมสัน เมาส์ องเดร โอนาน่า บรัสมุส ฮอยรุน อัตไต บายินเดีย เซอร์คิโอ เบรกิลอน โซฟิยาน อัฟราบัช และก็จอห์นนี่ อีแวน ในแง่ของปริมาณถือว่าเสริมเยอะพอสมควรแต่ไม่ค่อยได้น้ำได้เนื้อสักเท่าไหร่นัก โดยปีศาจแดงยืมตัวเซอร์คิโอ เบรกิลอนมาเป็นกรณีพิเศษเพราะแบ็กซ้ายที่มีอย่างลุคชอกับทางไทเรลมาเลเซียนั้นบาดเจ็บขณะที่เดโก้ดาโรดก็ไม่ค่อยน่าไว้วางใจการคว้าโซฟิยาน อาบาราบัชในวันสุดท้ายก็เช่นเดียวกันถ้ากาเซมิโร่ไม่แสดงถึงความโรยลาในวัยสามเกมแรกขณะที่เมสันเมาส์ก็เล่นไม่ออกซะอย่างนั้นซึ่งดาวเตะโมร็อกโกผู้นี้คงจะไม่ถูกกระชากมาร่วมทีมอย่างแน่นอนแต่ไรก็ตามงานนี้เจ๊บัตเองก็น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทางปีศาจแดงแถมค่าตัวก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายประเด็นหนึ่งแล้วก็เขาก็ช่วยให้เอริกเทนฮากมีทางเลือกในการจัดทีมที่มากยิ่งขึ้นประการหนึ่งเขาเป็นผู้เล่นที่บ้าพลังขยันทุ่มเทและก็วิ่งผ่านทั่วทั้งสนามประการหนึ่งเขาเป็นผู้เล่นที่พร้อมมอบกายและก็ใจให้แมนยูแบบเต็มพิกัดด้วย คิดแล้วก็เสียดายอย่างสุดซึ้งทำไมไม่ยอมทุ่มซื้อแฮร์รี่เคนวะแมนสันเมาส์ค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์รัสมุสฮอยลุนค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์รวมกันแล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ค่าตัวขนาดนี้เราทางสเปอร์ยอมปล่อยตัวแฮร์รี่เคนให้แมนยูอยู่แล้วและปัญหาในการถล่มตาข่ายก็น่าจะจบลงอย่างแน่นอนเพราะเมาส์กับฮอยลุนนั้นอาจจะมีส่วนกับการทำประตูสู้เคนคนเดียวไม่ได้ด้วยซ้ำไป ในรอบสองฤดูกาลแมนยูเสริมทัพด้วยผู้เล่นที่มากกว่า สิบ คน วอดวายไปหลายร้อยล้านปอนด์ทีนี้ค่าด่าเจ้าของทีมเรื่องไม่ยอมใช้เงินไม่ได้นะครับความกดดันจะตกไปอยู่ที่กุนซืออย่างเอริกเทนฮากคิดแล้วก็เหนื่อยใจแทนพี่แกจริงๆเพราะความคาดหวังสูงทะลุหลังคาห้องน้ำไปแล้วแต่ฟอร์มการเล่นก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางและก็ยังไม่มีความสม่ำเสมอเป็นบ้าเป็นบออีกครั้งในขณะนี้ นะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันเป็นการที่มาระบายสักเล็กน้อยนะฮะว่าทำไมทำไมแมนยูนั้นซื้อใครมาก็ยังไม่เกิดสักที เรามาดูข่าวจอมมานกันครับหาได้ยังไงเก่งแต่เด็กนะเดอะแซบี้มั่นใจเฟอร์กูสันขึ้นแท่นยอดดาวยิงของยุโรปอย่างแน่นอนโดยทางโรเบโตเดอะแซบี้กุนซือของทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยกย่องฟอร์มการเล่นของอีแวนเฟอร์กูสันหลังทำแฮตทริกในเกมที่เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ สามต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยกองหน้าไอริชวัย สิบแปด ปีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ เอเม็กซ์ สเตเดียมก่อนโชว์ฟอร์มหรูนะฮะแฮตทริกในเกมนี้ไปได้อย่างยอดเยี่ยมรวมไปถึงฟอร์มการเล่นที่มีส่วนร่วมทีมตลอดเวลาทำให้เดอะแซบี้มั่นใจได้ว่าดาวยิงรุ่นน้องมีสิทธิ์จะก้าวขึ้นมาไปถึงระดับยุโรปได้ไม่ยากเลยนะผมมีความสุขกับเขาเฟอร์กูสันในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่การทำประตูเท่านั้นผมพอใจเรื่องฟอร์มของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งแรกเขาหาตำแหน่งได้ดีมีทางนิวคาสเซิลเล่นเกมรับ สี่ สี่ หนึ่ง และมันก็มีแผนและพื้นที่สำหรับเขาเขาเข้าใจได้เลยว่าพื้นที่อยู่ตรงไหนเขากำลังทำงานเพื่อเติมเต็มคุณภาพของเขาอยู่เขาสามารถกลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ได้เป็นอย่างมากคุณภาพของเขาเพียงพอที่จะเป็นยอดนักเตะเขาสามารถกลายเป็นหนึ่งในดาวยิงของยุโรปได้เขาเกิดในช่วงปี สองพันสี่ เขาอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีดังนั้นผมไม่รู้นะว่ามีนักเตะอีกกี่คนที่ทำประตูแบบเขาได้หรือไม่ทั้งที่ทางไบรตันจะกลับมาลงสนามหลังเบรกทีมชาติในเกมบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันที่ สิบหก กันยายนที่ถึงนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้เดี๋ยวเจอกันครับ เรามาดูข่าวจอมากันครับ เชื่อผมสินะเทนฮากมั่นใจฮอยลุนนี้รับมือกับแรงกดดันได้ดีที่แมนยูแบบบอกว่าสบายๆเลยนะโดยเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูเองก็มั่นใจเลยนะว่ารัสมุสฮอยลุนกองหน้าตัวใหม่ของทีมจะรับมือกับแรงกดดันมหาศาลเอาไว้ได้หลังจากที่ย้ายมาจากทางอตาลันตาด้วยค่าตัวมหาศาลมากถึง เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์โดยแมนยูสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเซ็นสัญญานะผมกับฮอยลุนด้วยค่าตัวแพงริบลิ่วเลยก็ว่าได้ทั้งที่ถูกมองว่าขาดประสบการณ์ฟุตบอลระดับที่สูงและก็ยิงประตูได้น้อยอีกด้วยซึ่งฮอยลุนเพิ่งจะลงตัวจริงระดับสโมสรได้เพียงลงกันแล้ว สามสิบเก้า เกมเท่านั้นและก็ยิงไปเพียงแค่ สิบแปด ประตูในลีกแต่ว่าเทนฮากมั่นใจว่าหงหอกชาวเดนมาร์กนั้นจะรับมือได้ดีเขากล้าหาญและก็นั่นก็เป็นของแล้วเขามีความเชื่อและส่วนที่เหลือจะตามมาเองนะเราเฝ้าดูถึงทักษะและก็ character ทุกที่ที่เขาไปถึงตอนนี้ทั้งออสเตรียและก็อิตาลีเขาสร้าง impact ที่ยอดเยี่ยมเทนฮากได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ